สวัสดีครับ พบกับช่อง The GANG GameCaster นะครับ มาวันนี้เรามาเล่น Minecraft กัน เหมือนเริ่มกันเลย ไปเราไปหาถ่านกันดีกว่า อันนี้เราทำเรียกว่าอะไรสะพานอ่ะเราทำสะพานต่อ จึ๊บ อ่ะเราว่ายน้ำข้ามไปก่อน มา โอเคแล้วที่เหลือเราก็กระโดดเอา จึ๊บไม่งั้นซอมบี้เดี๋ยวเข้ามาในบ้าน creeper หรือซอมบี้ก็ได้มันจะระเบิดเข้ามาในบ้าน นี่เราทำทาง ไว้ ก่อนหน้านี้ โอเค จุดไฟมาก่อน อย่างน้อยก็ได้ไฟอ่ะเอ้ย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  อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ ก็ จุดไป เย้ ได้ถ่านแล้ว ได้ไฟแล้วได้ไฟแล้วโชคดี นี่ เพื่อทิ้งของ อ่ะ แล้วก็กดทิ้งของไปอะไรที่ไม่ได้จำเป็นสุดๆนะท่านผู้ชม พูดถึงอะไรที่ไม่จำเป็นสุดๆก็ เผาทิ้งไป ขยันจุด เรียกง่ายๆขยันจุด ชีวิตคนเรามันต้องสู้ โอ้โหกว่าจะเช้า
ฝนตกด้วย
นี่ ฮะ เฮ้ยหมู เฮ้ย เฮ้ยหมูน้อย หมูน้อยคุณมาทำอะไรที่นี่รู้เปล่าหมูน้อยขออาหารหน่อยสิได้ไหมขออาหารได้ไหม
ไม่ให้โว้ย จิ้วฮ่าฮ่า
อ้าว เอ้าลืมไปเนื้อเราก็จะไม่ได้โอ้โห ปะโถเอ้ยโชมฉลาด โชว์ฉลาดไปให้คนดูเขาดูหนึ่งที โอ้วันนี้ภารกิจเราจะสำเร็จไหมเนี่ยต้องหาถ่านให้เจอ
ภารกิจหาถ่านแล้วคุณเต็น
ใช่แล้วก็หามังกรด้วย เป็น EP ต่อไป คุณตกทรายเหรอ
ชูการ์เคน
เอ้า นึกว่าอะไร ปัดโถเอ้
เอ้ยเจอเหมือง
ย เฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ยเราสามารถทำทางลงแบบเจ๋งๆได้นะเชื่อไหม
ทำไงอะคุณเต็น
นี่ไง
น้ำเข้าละสิ
ใช่ให้น้ำเข้าแล้วเราก็จะกระโดดลงไป เอ้าไม่ใช่เหมืองชายดูยังไงเนี่ย
คุณก็ลองขุดลงไปสิ
เอาทะเลทะเลเอา ปัดโถชาย นึกว่าจะเจออะไร ย โอ้ สภาพแบบนี้เราก็ต้องกลับบ้านแล้วแหละ
โอ้โห
บ๊อบบี้บ๊อบบี้
เรียบร้อยเรียบร้อยคือลือ
เอ้า
อย่าไปบวกกับมันถ้าไม่แน่จริงคุณติน
โอ้โห แล้วของหามาทั้งหมดเนี่ย ทำไงอะ
ครับไม่สิใจเย็นๆวัยรุ่น
โอ้โถ โอ้ย ไม่เป็นไรเริ่มใหม่
เอา
เฮ้ยเจอบ๊อบบี้อีกแล้ว
เราเกิดเกาะเดิมนี่นา
ฮะ
เราเกิดเกาะเดิม
ใช่ไง
บ๊อบบี้
โชคดีไปอย่าง เราเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน เฮ้ยบ๊อบบี้ตากฝนอยู่ข้างนอกก็แหละ ฮู้เกือบไม่รอด เดี๋ยว อีกแป๊บหนึ่งเราก็ต้อง
โอ้บ๊อบบี้ คุณเอาไฟแช็กไฟแช็กไปจุดบ๊อบบี้สิ
เราห้ามขุดให้บ๊อบบี้มันขึ้นมาได้ เราห้ามขุดให้บ๊อบบี้มันสามารถขึ้นมา
คุณตินเราได้อะไรมาน่ะ
อ๋อเราได้เรียกว่าอะไรอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นเครบอลนะ
เก็บของสิ
เก็บของเก็บของเก็บของ
ดีนะของไม่หายเยอะ
ถ้าของหาเยอะ
เฮ้ย
ฮะ
ไม่
ไม้อะไร
ผมไม่รู้นะผมเดาเอาแต่น่าจะทำได้แหละครับ
ผมลองเอาหินกับหินมารวมกันดิ
ผมว่าไม่ได้นะ
แต่เห็นยูทูบเบอร์เขาบอกว่าเอาไม้กับไม้มาเป็นเผากันแล้วก็ได้ฐานนะ ได้มาแล้วค่ะท่านผู้ชม ดีใจจังเลย โอ้ได้มา24อันแน่ ว้าว โอเคปักไว้ตามทาง จะได้สว่างสว่าง จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ โอเคที่เหลือก็เอามาปิดไว้ มา ไฟบ้านเราสว่างแล้วครับ กิจหาไฟก็สำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำภารกิจหาเตียง สำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยบ๊ายบาย